สวัสดีครับ ตอนนี้จะให้ชื่อว่าคีย์บอร์ดควบคุมตัวละครนะครับ แล้วก็จะให้เห็นแนวทางการพัฒนาเกมอย่างง่ายครับนะแต่ว่าผมอาจจะเขียนตัวละครตัวการ์ตูนไม่ค่อยสวยนะฮะ ก็ฝากทุกท่านลองไปคิดต่อลองดูแนวไอเดียนะฮะ ถ้าเราเล่นเกมนะครับ เรามักจะต้องใช้คีย์บอร์ด <coughs> ในการควบคุมการเคลื่อนที่ของเกมหรือตัวละครในเกม เกมง่ายๆอาจใช้เมาส์ในการคลิกนะฮะ แต่ว่าเกมที่มี action มีการโต้ตอบกับมนุษย์นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้คีย์ลูกศรหลายคีย์นะฮะ คราวนี้ลองดูนะครับ คีย์ลูกศรหลักๆที่ใช้ในการควบคุมเกมก็มักจะเป็นลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงชี้ซ้ายชี้ขวา เราลองดูว่าถ้าเรามีตัวละครตัวละครกลมๆอยู่อย่างนี้นะฮะ ทำยังไงดีครับ เรากดคีย์ลูกศรชี้ขึ้นแล้วให้เคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบน กดชี้ลงลงมาข้างล่างหรือไปทางซ้ายขวาตามการกดคีย์ เพราะฉะนั้นในการพัฒนาเกมเราก็ต้องรู้ก่อนว่าตัวละครตัวนี้หรือตัวกลมๆเนี่ยฮะอยู่ที่ coordinate ใดบนหน้าจอ ถ้ากดคีย์ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ y ก็มีค่าเพิ่มขึ้น กดชี้ลง y ลดลงนะฮะ กดลูกศรชี้ไปทางขวานะครับ x มีค่าเพิ่มขึ้น ชี้ไปทางซ้าย x ลดลง เพราะฉะนั้นการเขียนเกมลักษณะนี้ก็ต้องออกแบบอัลกอริทึมขึ้นมาก่อนนะฮะ ตอนแรกเกมทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้แล้วฮะ อาจจะวนลูปเช็คตลอดเวลาเลยนะฮะ แล้วก็ดูว่าเรากดคีย์ลูกศรชี้ลงก็เปล่า ถ้าไม่ได้กดคีย์ลูกศรชี้ลงหรือการกดเป็นเท็จก็ลงไปข้างล่างนะฮะ แต่ถ้าเรากดคีย์ลูกศรชี้อ่าโทษนะฮะ เรากดคีย์ลูกศรชี้ทางขวาหรือเปล่า ถ้าคีย์ชี้ขวาถูกกดนะครับ ก็ไปตรงนี้ครับนะถ้าคีย์ชี้ขวาถูกกดจริงครับ ก็ย้ายตัวละครไปทางขวาแล้วก็จบ แต่ถ้าตัวลูกศรชี้ไปทางขวาไม่ได้ถูกกดนะครับ ก็ไปเช็คตัวอื่นต่อไป เพราะฉะนั้นเราต้องคิดอัลกอริทึมแบบนี้นะครับ ของคีย์ทุกคีย์ที่เราจะใช้ในการควบคุมนะครับ ลองดูตัวอย่างครับ ถ้าการที่เราจะเช็คว่าคีย์ลูกศรเนี่ยถูกกดหรือเปล่า ก็ใช้คำสั่งใช้บล็อกคำสั่ง if ตัวนี้นะฮะนะฮะ แล้วในนี้ครับเป็นการเช็คว่าคีย์นั้นถูกกดจริงไหม ถ้ากดจริงปั๊บย้ายตัวละครไปทางขวาคือบล็อกตรงนี้ โอเคนะครับ อ่าดูตรงนี้ดูตัวอย่างนี้นะฮะ ถ้าเราต้องการจะควบคุมให้ตัวละครเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะฮะ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ฮะ ในลูปนี้วนลูปเช็คตลอดเวลาเลยนะฮะ เกมการดำเนินการของเกมก็วนลูปเช็คตลอดเวลาไปนะฮะ แต่คราวนี้นะครับ ตอนแรกครับเช็คก่อน ลูกศรชี้ขวากดไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาบล็อกคำสั่งการเช็คนะฮะ การเช็คคีย์ลูกศรตัวนี้นะครับ เอาไปใส่ใน if ตัวนี้ครับ พอเอาไปใส่ปั๊บเราสามารถกดเลือกตรงนี้ได้ครับ ว่าเราจะตรวจสอบคีย์ลูกศรชี้อะไร หรือกดคีย์ใดๆก็ยังได้ นะฮะ ถ้าเราเอาตรงนี้ไปใส่ปั๊บนะฮะ ถ้าคีย์ลูกศรชี้ไปทางขวากดนะครับ เราก็กำหนดอ่า direction ในการเคลื่อนที่ไปในมุม เก้าสิบ องศา แล้วก็ให้เลื่อนไป สิบ step นะฮะ แต่ถ้าอันนี้ไม่กดก็ไปเช็ค if ต่อไปครับ ถ้าคีย์ลูกศรชี้ไปทางซ้ายกด นะฮะ ก็อะไรครับ หมุน ทิศทางการเคลื่อนที่ครับ ลบ เก้าสิบ องศา หมุนไปอีกด้านหนึ่งลบ เก้าสิบ องศา นะฮะ แล้วก็เลื่อนไป สิบ step นะนี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆในการเขียนโปรแกรมนะครับ เอา ตัวนี้ชุดคำสั่งนี้นะครับ ตรวจสอบการกดคีย์เข้าไปไว้ใน if นะฮะ แล้วก็เขียนโปรแกรมควบคุมไปเรื่อยๆนะฮะ ส่วนการกำหนดทิศทางตรงนี้นะครับ ถ้าใครแบบจำมุมไม่ได้นะฮะ ก็เอาเมาส์ไปคลิกตรงจุดกลมๆนะฮะ บนหน้าจอจะเกิดตรงนี้ขึ้นมานะฮะ และให้เราเลือกว่าถ้าไปทางขวานะครับ ก็เป็น เก้าสิบ องศา ถ้าลงมาข้างล่างนะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะฮะ ลองดูนะครับอ่าหรือเราลองดูตัวอย่างนี้ครับ ถ้าเราบอกว่ามีเจ้าหมูตัวนี้นะฮะ กดคีย์ลูกศรควบคุมให้เดินหน้าถอยหลังนะฮะ การเดินไปข้างหน้าตรงนี้นะครับทิศทาง direction ก็คือ เก้าสิบ องศา นะฮะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเขียนแบบนี้ได้ครับ เอาคีย์ลูกศรนี้ไปวางครับ ถ้าตรงนี้เป็น เก้าสิบ ก็เคลื่อนที่ไปตรงนี้นะ เคลื่อนที่ไป สิบ step แต่ถ้ากดคีย์ลูกศรชี้ไปทางซ้าย ก็เคลื่อนที่ไปตรงนี้ถอยหลังไป สิบ step นะฮะ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำได้ไม่ยากนะครับ คราวนี้ลองดูนะฮะ ถ้าเราจะสร้างเกมแบบนี้ขึ้นมา เกมแบบนี้ที่เห็นนะครับ ตัว background ตัวนี้นะครับ เราก็ใช้ ตัว background ก็เป็นตัว sprite ตัวละครนะครับ ผมวาดตัวละครตัวนี้ขึ้นมาเป็นรูปเกาะนะฮะ หรือเป็นรูปอันนี้นะฮะ ช่องทางเดินทั้งหลายนะฮะ ตรงนี้ผมให้ชื่อว่า map ขณะเดียวกันมีไอ้ตัวแมลงนี่นะครับ เดินไปเดินมาตลอดเวลาเลย นะเขียนโปรแกรมสุ่มให้มันเดินมาตลอดเวลาเมื่อเริ่มเกมนะฮะ จากนั้นใช้ตัวลูกศรชี้ขึ้นชี้ลง ชี้ซ้ายชี้ขวาครับ control การเคลื่อนที่ของตัวนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นเราอาจเขียนโปรแกรมได้แบบนี้เลยครับ พอเราวาด map ตัวนี้ขึ้นมา เอาตัวละครไปวางนะฮะ บางครั้งตัวละครมันใหญ่เกินไป แล้วก็ resize ซะ นะฮะ set size ให้มีขนาด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้นในนี้วน loop ตลอดเวลาเลยครับ ในการวน loop ทำอะไรครับ ก็เช็คการกดคีย์ ถ้ากดคีย์ลูกศรชี้ขึ้น นี่ชี้ขึ้นนะฮะ นี่ชี้ลง ชี้ซ้าย ชี้ขวา ถ้ากดคีย์ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ direction เป็นศูนย์ หมายความว่าถ้า move เนี่ยจะเคลื่อนที่ไปข้างบน นะฮะ ถ้ากดคีย์ลูกศรชี้ลงนะฮะ direction เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้า move ก็ชี้ลงมานะฮะ เพราะนั้นเนี่ย อันนี้เราก็สามารถ control ตัวนี้ให้เคลื่อนที่ขึ้นลงซ้ายขวาได้ แต่ถ้าสังเกตดูให้ดีนะฮะ ถ้าเราเคลื่อนที่ขึ้นไปเรื่อย เพราะมันชนขอบครับ มันก็ควรจะหยุด นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเขียนโปรแกรมแบบนี้เข้าไปแทรกอีกครับ เช็คว่าตัวละครของเราตัวเนี้ยนะครับ ชนกับ ตารางการเดินไหมตารางการเดินผมสร้างตัวละครชื่อว่า map ครับเพราะฉะนั้นในนี้ก็ต้องเช็คว่ามันชนกับ map จริงหรือเปล่าถ้าชนกับ map จริงครับก็ถอยหลังมาห้า step นะฮะนอกจากการเช็คด้านบนต้องเช็คซ้ายขวาด้วยครับข้างล่างด้วยครับเพราะฉะนั้นเราควรจะใช้คำสั่งเงื่อนไขนี้นะครับแทรกเข้าไปทุกส่วนเลย นะฮะอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างเกมง่ายๆเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการเขียนนะฮะเกมลักษณะนี้ขึ้นมานะครับและให้ทุกท่านไปพัฒนาต่อเอง ในการพัฒนาต่อนะครับอาจจะมีอะไรครับ ตัวนี้วิ่งไปวิ่งมานะฮะหรืออาจจะมีตัวอื่นเคลื่อนที่ไปมาอีกแต่ตัวละครของเรานะครับต้องการไปกินขนมตรงนี้ นะหรือตัวละครตัวนี้นะครับต้องการเข้าบ้านหรือไปทำอะไรสักอย่างตรงนี้นะครับแต่ต้องไม่ให้ชนพวกศัตรูต่างๆที่ขวางนะฮะจะทำยังไงฝากไปคิดดูนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับผมจะสร้างเกมขึ้นมานะฮะโดยที่ <coughs> เกมนี้ นะฮะจะมีตัวละครนะครับวิ่งเข้าไปในช่องทางนะฮะอาจจะเดินไปปั๊บไปกินอะไรสักอย่างอยู่แถวนี้ ขณะเดียวกันระหว่างเดินเข้าไปนะครับก็อาจจะมีตัวนะฮะศัตรูมาวิ่งขวางไปขวางมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบเกมแบบนี้นะครับเราอาจจะเริ่มต้นสร้างฉากขึ้นมาก่อน การสร้างฉากนี้นะฮะเมื่อเราเปิดเกมขึ้นมาปั๊บเราลบแมวทิ้งไปพอลบแมวทิ้งไปนะครับก็เลือกการสร้างสไปร์วาดรูปนะครับและให้ทุกท่านนะครับใช้ เนี่ยฮะการวาดเส้นตรงนะครับวาดเส้นแบบนี้อันนี้ผมวาดไปก่อนเพื่อความรวดเร็ว นะฮะวาดเส้นแบบนี้ขึ้นมานะครับสามารถปรับขนาดสีเส้นได้ครับนะนี่คือสีเส้นแล้วก็ปรับขนาดของเส้นได้คลิกตรงนี้เลยนะฮะเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราใช้ดินสอนะฮะหรือว่าใช้เครื่องมือในการวาดเส้นขึ้นมานะฮะตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละครตัวหนึ่ง นะครับผมให้ตัวละครตัวนี้นะครับนะหรือสไปร์ตัวนี้นะฮะตั้งชื่อว่า map เป็นแผนที่ นะฮะจากนั้นครับผมจะทำศัตรูก่อนศัตรูเคลื่อนที่ไปมาตรงนี้นะฮะนะผมเลือกศัตรูมันสักตัวหนึ่งนะฮะอาจจะเลือกตัวแมลงหรือตัวอะไรก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราก็เลือกสไปร์ตัวใหม่ขึ้นมานะฮะผมลองเลือกมาตัวหนึ่งนะฮะ ลองดูตัวไหนดี นะฮะอาจจะเป็น แมลงหรืออะไรนะฮะลองเลือกตามที่เราสนใจนะฮะ เดี๋ยวผมขอลองดูซิเลือกอะไรดีเนาะ นะผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกัน นะคราวนี้จะเห็นว่าตัวนี้นะครับผมบอกว่าวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะให้มันเดินไปเดินมาตัวนี้มันมันใหญ่ไปนะฮะ นะเราก็ระหว่างที่มันอยู่ตรงนี้นะฮะเลือกตำแหน่งนี้ทุกท่านดูนะฮะระหว่างเลือกไปมาปั๊บนะฮะ ข้อมูลตรงนี้นะครับ go to x y จะเปลี่ยนไปด้วยครับ นะฮะเปลี่ยนไปด้วยครับ เนี่ยสังเกตดูนะฮะ ตรงนี้จะเปลี่ยนไปนะฮะผมเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมเลือกตรงนี้ก่อน จากนั้นผมปรับขนาดให้เหมาะสมครับ นะฮะปรับขนาดให้เหมาะสมบอกว่าเมื่อคลิกรันโปรแกรมนะครับเราให้ resize ดู resize ขนาดเท่าไหร่ดีนะครับนะหรือว่า set size ก็ได้นะฮะ นะผมลองเซตเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดูนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นยังไง รันดูปั๊บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ตัวขนาดนี้ก็ถือว่ากำลังดีนะฮะนะผมมาวางไว้ตรงนี้ก่อน นะครับอันนี้คือถ้าเรามาสังเกตตำแหน่งนะครับ go to x y ก็ประมาณลบเจ็ดสิบสี่นะฮะ y หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะฮะจากนั้นนะครับผมจะเซตตำแหน่งในการเคลื่อนที่ให้มันไปตรงนี้ฮะ มันถ้าไปตรงนี้ x เป็นบวกนะครับ set direction นะฮะน่าจะเป็น เก้าสิบ นะผมเป็นแบบนี้เลย นะฮะ จากนั้นนะครับผมให้เคลื่อนที่ไปนะฮะถ้าชนแล้วเลี้ยวแต่การชนนี่คืออะไรครับคือตัวละครตัวนี้ นะฮะตัวแมลงด้วยนะครับชนกับขอบขอบก็คือ sprite ตัวแรกครับคือ map นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับผมสามารถใช้คำสั่งวนลูปได้เลย นะฮะให้เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะโดยการเคลื่อนที่นั้นนะครับผมให้เคลื่อนที่ไปห้า step นะฮะเคลื่อนที่ไปห้า step นะครับนะหรือห้า point นะฮะแต่ระหว่างเคลื่อนที่นั้นนะครับถ้าชนให้เลี้ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องเอาคำสั่งเงื่อนไขมาวางครับ นะฮะเช็คครับ นะฮะถ้าชนให้เลี้ยว เพราะฉะนั้นถ้าชนทำยังไงครับก็มาเช็คตรงนี้ครับ นี่ฮะ touch ครับ นะสังเกตดูนะฮะถ้าเราเอาตรงนี้ไปวางปั๊บเรามีตัวละครอยู่สองตัว นะฮะคือแมลงนั้นนะครับกับแผนที่ลองเลือกดูครับอันนี้มันบอกว่าถ้าชนกับ mouse pointer ลองคลิกดูนะฮะเพราะฉะนั้น map นี่จะขึ้นมาทันทีเลย นะนี่คือตัวละครที่เราสร้างไว้ตัวแรกนะฮะผมเช็คว่าถ้าชนกับ map ถ้าชนกับ map ให้ทำยังไงดีครับให้ถอยหลังมาห้า step ก่อน เนี่ย มันลดนะฮะชนแล้วถอยหลังถอยหลังไปห้า step นะฮะพอถอยหลังไปห้า step ปั๊บให้เลี้ยวครับ เก้าสิบองศา อ่าเลี้ยวเก้าสิบองศา อ่าลองดูนะฮะถ้า run แล้วเกิดอะไรขึ้นปั๊บวิ่งเลยฮะ อ่าเดี๋ยวว่ามันชนตรงนี้นะฮะสังเกตว่ามันชนตรงนี้นะฮะแล้วมันเลี้ยวเลย นะฮะผมก็บอกว่าถ้างั้นเนี่ยเผอิญว่าตอนที่ผมวาดนะครับมันมีรอยตรงนี้นิดนึงนะฮะผมให้ตรงนี้ขนาดเล็กลงหน่อยนะฮะ นะจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลองเป็นอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลองดูนะฮะตัวเล็กลงจะได้ไม่ชนดูนะฮะปุ๊บเคลื่อนที่ไปแล้ว ชนปั๊บเลี้ยวแล้วฮะ นะฮะ อ่าชนวัดเลี้ยวนะฮะดูแล้วตรงนี้เกิดอะไรขึ้นปุ๊บ อ่าวนอยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พวกเรานะครับลองทำแบบนี้สิครับ สร้างแมลงนะฮะบอกว่าแมลงอยู่เส้นนี้เท่านั้นครับวิ่งไปวิ่งมาชนแค่นี้นะครับ ชนสองด้านไม่ต้องวิ่งลงมาข้างล่างเหมือนตัวนี้นะฮะเราจะทำยังไง ลองดูนะครับลองลองคิดต่อ นะฮะลองคิดต่อให้มันวิ่งอยู่ข้างบนนี่คือตัวละครตัวแรกนะฮะอยากให้ทุกท่านลองคิด นะครับ อ่า ต่อมานะครับผมจะสร้างตัวพระเอกนะฮะคือตัวละครตัวที่เราจะเล่นนะครับจะให้อยู่ตรงนี้นะฮะและเราจะต้องเขียนโปรแกรมควบคุมให้เดินทางไปยังตำแหน่งต่างๆก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ เราอยากจะวาดตัวละครเองก็ได้นะฮะถ้าเราไม่อยากจะวาดตัวละครเราก็ลองเลือกตัวละครที่มีอยู่ นะฮะเลือกตัวพระเอกเราจะควบคุมนะฮะเอาเป็นอะไรดีนะฮะลองดูนะครับอาจจะเป็นสิงโตนะฮะอ่าสิงโตนะครับหรืออาจจะเป็นนก นะหรืออาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ตัวน้อย นะผมเลือกเป็นอ่า ตัวไหนดีเนาะ นะครับ เอาเอาเป็นอ่าตัวนกก็ได้ครับนะผมเลือกตัวนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับผมจะให้อยู่ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นทำนองเดียวกันนะครับเราก็เอาตรงนี้มาวางแล้วเราก็เซตขนาดครับ ลองดูสิครับขนาดควรจะเป็นเท่าไหร่ นะเขียนโค้ดให้กับตัวละครตัวนี้ นะฮะ อ่าเมื่อเราเริ่มคลิกเมาส์รันนะครับก็ resize ออกมานะครับ resize ออกมานะครับ set size นะครับให้มีขนาดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน นะฮะลองดู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไงนะฮะพอคลิกปั๊บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะหรือบอกว่าตรงนี้นะครับมีขนาด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เล็กหน่อยนะฮะ ตัวน้อยนะฮะนะผมขอเป็น สามสิบ แล้วกันนะฮะ มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คลิกปั๊บอ่าตัวนี้ก็ตัวน้อยอยู่ตรงนี้ นะคราวนี้นะครับเราจะให้ตัวนี้เคลื่อนที่ไปมานะครับเคลื่อนที่ไปมาโดยการ ใช้คีย์บอร์ด เพราะฉะนั้นตัวละครของเรารันตลอดเวลาเลยนะฮะเราก็เอาคำสั่งลูปตรงนี้มาวางครับ ทำซ้ำตลอดเวลา นะฮะและในการทำซ้ำนั้นนะครับก็มีการเช็คนะครับว่ากดคีย์ลูกศรชี้ขึ้นหรือเปล่า นะฮะกดคีย์ลูกศรนะครับอาจจะเป็นชี้ขึ้นชี้ลงนะครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา อ่านะฮะนี่เช็คคีย์ลูกศรสี่คีย์นะครับระหว่างที่ เช็คแล้วนะครับกดคีย์ลูกศรแล้วนะครับก็ให้ตัวละครเดินไปด้วยนั่นเนี่ยผมให้ตัวนี้นะครับเป็นตัวลูกตัวลูกศรชี้ลงก่อน ก็เอาคำสั่งนี้ไปใช้ครับ นะฮะ ถ้าเรากดคีย์นี่ฮะนี่ฮะตัวนี้นะครับ ถ้ากดคีย์ลูกศร ชี้ลง อ่าเอาขึ้นก่อนก็ได้ครับ อยู่ด้านบน ถ้าเป็นลูกศรชี้ขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยน direction ครับ เปลี่ยนทิศทางให้เคลื่อนที่ขึ้นไปข้างบนนะฮะ ตรงนี้ก็กลายเป็น set direction นะครับ point to direction นะครับ set ขึ้นไปข้างบน ถ้าขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็น่าจะเป็นศูนย์องศา นะฮะ จากนั้นครับ move ไป ห้า step move ไป ห้า step นะฮะ ดูดีนะฮะ มันถ้าผม run โปรแกรมปั๊บ ถ้ากดคีย์ลูกศรชี้ขึ้นปั๊บ ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นทันทีนะครับ เดี๋ยวลองเขียนต่อให้ครบนะครับ อ่า ลองดูนะครับ ตอนนี้ผมได้เขียนโปรแกรมเพิ่มเรียบร้อยครบแล้วนะครับ อันนี้เช็คว่าลูกศรชี้ขึ้น ก็ direction ศูนย์นะครับ เคลื่อนที่ ห้า ตำแหน่ง ลูกศรชี้ลงก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ให้ลงมาข้างล่างนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลงมาข้างล่างนะฮะ แล้วก็ขยับไป ห้า หน่วย ชี้ไปทางซ้ายก็ไปตรงนี้นะครับอาชี้ไปทางขวานะฮะ ก็ไปทางด้าน x เพิ่มนะฮะ พอชี้ไปทางซ้ายนะครับ อันนี้ชี้ไปทางโทษนะฮะ ชี้ไปทางซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นลบเก้าสิบนะฮะ ลบเก้าสิบนะฮะ คราวนี้ลอง test โปรแกรมของเราดูนะฮะ เริ่มต้น run โปรแกรมนะฮะ นี่ฮะ กดลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงได้เลยนะฮะ นะขณะเดียวกันไอ้ตัวนั้นมันก็วิ่งไปด้วยนะฮะ นี่ผมทำง่ายๆนะฮะ เนี่ยชี้ขึ้นชี้ลงไปนะฮะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะฮะ อ่า คราวนี้ลองปรับดูนะครับ ลองพัฒนาต่อนะฮะ ตอนนี้ผมลอง control key แล้วมีปัญหานิดนึงนะฮะ คีย์นี้อาจจะผิดนะครับ อันนี้ต้องเป็น ห้า นะฮะ ไม่ใช่ลบห้านะฮะ run โปรแกรมใหม่ครับ ได้แล้วครับนะชี้ขึ้นชี้ลงชี้ซ้ายชี้ขวาไปเรื่อยๆนะฮะนะแต่การทำแบบนี้นะครับก็ยังมีปัญหาอยู่ครับพอเราเดินไปปั๊บจะเห็นว่าตัวละครเนี่ยนะครับเดินผ่านเส้นได้ด้วยนะซึ่งไม่เหมาะนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเช็คเช่นกันว่า <coughs> ระหว่างที่ตัวละครเดินไปครับเช็คครับว่าตรงนี้นะครับชนกับตัว sprite ตัวที่หนึ่งยังก็เอาคำสั่ง if เข้ามาแทรกอีกครับนะคำสั่งเลือกทำครับเนี่ยเช็คครับนะเช็คว่าตัวละครของเรานะครับแตะนะฮะอันนี้เราเขียนโปรแกรมให้กับตัวละครตัวพระเอกเรานะฮะตัวของเราครับ <coughs> แตะกับคิดนะฮะแตะกับอะไรครับแตะกับขอบแต่ขอบนี่ก็คือตัวละครที่เป็น map ดูว่าเนี่ยนะฮะถ้ามันแตะกับตัวละครที่เป็น map ปั๊บให้ทำยังไงครับให้มันถอยหลังครับถอยหลังมาลบห้านะฮะถอยหลังมาลบห้า step ดูนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าผมเอาตรงนี้นะครับเข้าไปแทรกเอาแทรกไว้ให้หมดเลยครับนะแทรกตรงไหนฮะตรงนี้ครับอ่ามันต้องแทรกไว้ทุกกลุ่มเลยนะฮะคราวนี้ลอง run ดูนะฮะผมขอเช็คด้านบนก่อนอ่านี่ด้านบนปั๊บถ้าผมขึ้นไปข้างบนปั๊บชนนะฮะก็จะขึ้นไปไม่ได้ละนะฮะอ่าอันนี้ก็เป็นการเช็คนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องทำแบบนี้ให้ครบนะครับนะเดี๋ยวลองปรับโปรแกรมต่อนะครับ